สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment ของ Bayern นะครับ แล้วก็จะเปิดแพ็คฟรีที่เขาแจกด้วยเป็นแพ็ค Bayern เหมือนกันนั่นแหละครับ ตอนแรกเราก็นึกว่าเขาจะแจกแบบเออลุ้นตำนานเลยได้แต่ตำนานอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ เป็นแพ็คที่สุ่มเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่เขาแจกฟรีหนึ่งแพ็คนี่นะครับ ผมรับมาแล้ว ไปดูแต่ละแพ็คดีกว่าว่ามีใครบ้างนะ จะเปิดแค่แพ็คบาเยิร์นนะครับ อยากได้รูมินิเก้นะ นี่นะครับ มีเอ็มบัปเป้ มีอลิสัน แล้วก็สเตอร์ลิงนะ นัดที่แล้วเล่นดีมากนะครับ แฮตทริกนะ โคเลเบลลี่นะ เฟเกีย ฮาเลนะครับ โฮโมโซ แล้วก็เชียโก้นะครับ อืม อันนี้ใครไม่รู้นะ น่าจะของลาซิโอ แล้วก็อันนี้มาแล้วก็แบ็กเอ่อโอลิมปิกลียงนะ ต่อไปไปดูของโรม่าดีกว่าครับ แต่ว่าเราจะไม่เปิดแพ็คโรม่านะ จะไปเปิดแค่บาเยิร์นอย่างเดียว ไปดูทีละตัวกันเลยนะ นี่นะครับ อันอันเดนะ อัลเดนั่นแหละครับ เซนเตอร์นะ ต่อไปก็คาฟูครับ เซนเตอร์เอ้ยแบ็กซ้าย แบ็กขวา แบ็กขวาพูดผิด แล้วก็บัสติสตูต้านะ ซี เอฟ ครับ ตัวแพ็คนี้ไม่ค่อยมีใครที่อยากได้เลยนะ ไม่มีเลยแหละ แต่ว่าอยากได้แพ็คบาเยิร์นมากกว่า ก็เลยจะเปิดแพ็คบาเยิร์นให้หมดนะครับ เราไม่ได้มีทองมากด้วย นี่นะครับ มาติอุส ซาลิมฮามิส นะครับ ซาลิมฮามิส ฮาซานซาลิมฮามิสนะครับ แล้วก็รูมินิเก้นะครับ ตัวนี้อยากได้มากไม่มีเลยนะครับ อยากได้มากครับ ก็เลยจะเปิดแพ็คนี้ มาดูกันว่าเราจะสามารถเปิดได้หรือเปล่า ไปลุยแพ็คฟรีกันก่อนเลยดีกว่าครับ ไปเลย จะออกไหม ไม่ออกครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะมันแพ็คฟรีไม่คาดหวังไม่ผิดหวังอยู่แล้ว เบอร์สองเหรอ ใครอ่ะ น่าจะเซนเตอร์นะ โอ้ อุปามิคาโน่หรือเปล่า น่าใช่จริงด้วยครับ สเต็ปแปดสิบสี่ ไปครับ ต่อไปไปลุย ที่เสียทองกันเลย สิบเอ็ด ครั้ง ลุย มา โอ้โห สีขาวมาแต่ไกลเลย สเปน เบอร์สิบเก้า ใครอ่ะ โอ้ ไอแซคนะ น่าจะ ใช่จริงด้วยครับ เอาจริงๆแพ็ค เอ่อ บาเยิร์นเนี่ย ผมไม่เคยเปิดได้เลยนะ สักตัวเลย เปิดมาน่าจะสามครั้งแล้วมั้ง หรือจำไม่ได้ จำไม่ได้เหมือนกัน อือหือ ก็ยังไม่ออกนะ น่าจะสองถึงสามครั้งนี่แหละ มาดูกันว่าครั้งนี้จะได้ไหม ใครเอ่ย บอลทองด้วย เบอร์ยี่สิบเหรอ อุ้ย ใครอะ โจต้าหรือเปล่า น่าจะใช่ ของลิเวอร์พูลอ่ะ ใช่จริงด้วยครับ ไปครับ เก้าครั้งสุดท้าย let's go จงออกมา มา โอ้โห เยอรมัน เฮ้ย บอลดำด้วย ใครอะ เบอร์ยี่สิบห้า มูลเลอร์เหรอ อ่า ใช่จริงด้วย เบอร์ยี่สิบห้า จำเบอร์ได้นะครับ สเต็ปเท่าไหร่ แปดสิบเจ็ด ต่อเลยครับ ไปเลย โอ้ ยังไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ เริ่มสิ้นหวังแล้ว ตอนนี้อิตาลี เบอร์สอง โอ้ silver ด้วย skip ครับ ไปกันต่อเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา เจ็ดครั้งสุดท้ายแล้ว Let's go โอ้ก็ยังไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ เยอรมันด้วย ใครอะบอลทอง เบอร์ห้า ปาวาน ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ นี่นะครับ แปดสิบสาม เหลือเท่าไหร่ หกครั้งเนาะ อืม ไปต่อเลย ตอนนี้เสียงเริ่มสิ้นหวังแล้วนะ โอ้โห ก็ไม่ออกเหมือนเดิมนะ สเปน บอลทอง ใครอะ น่าจะ เซบีย่านะทีมนี้ อืม ใครไม่รู้ครับ จำเสื้อได้นะเมื่อกี้ ต่อเลยไป มาจงออกมาซะดีๆ Let's go โอ้โห ก็เหมือนเดิมครับ สีขาวเหมือนเดิม โอ้โห silver ไปครับ skip โอ้ ตัวนี้คุ้นๆอยู่นะ สี่ครั้งสุดท้าย มาจงออกสักที Let's go โอ้โห ก็ยังไม่ออกนะครับ สิ้นหวังของแท้แล้วครับ ตอนนี้ อังกฤษ เบอร์สี่บอลทองเหรอ ใครอะคริสเตียนเซน ไปต่อกันเลย อืม ขอดู ขอดูอีกสักรอบดีกว่า นี่นะ ทำสูตรทำอะไรไปให้ออกนะ ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม สูตรมั่วๆ ไปครับ จะได้ไม่เสียเวลา สามครั้งสุดท้ายแล้วด้วย ไปเลยครับ ออกไหม ก็ยังไม่ออกนะ โอ้โห นอยเออร์ น่าจะนอยเออร์แหละ โกเยอรมันนี่ ลีในลีกเยอรมัน ครับ มานูเอล นอยเออร์จริงด้วย ก็ยังไม่ได้สักทีนะครับ ตำนาน สเต็ปเก้าสิบ เหลือสองร้อยทองแล้ว <laughs> ไม่รู้จะได้ไหม ลุ้นมากเลยตอนนี้ไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดีกว่า อืม let's go จะออกไหม อือหือ ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ออกเหมือนเดิมนะ ไม่ออกเหมือนเดิม อุ้ย เท้าซ้ายบอลดำ ใครอะ เบอร์ยี่สิบเอ็ดด้วย บาเยิร์นเหรอ เฮอร์นันเดสนะครับ สเต็ปเท่าไหร่ แปดสิบห้า ตอนนี้ก็เหลือร้อยทองสุดท้ายแล้วนะ มาเปิดดูนักเตะแล้วก็กดเลยดีกว่า นี่นะครับ สามตัว ไปเลย จงออกมาสักทีเถอะ อือหือ อาทิตย์นี้ก็อดไปนะครับ ก็จบแบบเซ็งๆหน่อย บอลดำใครอะ เบอร์เจ็ด โอ้ นาบี้นะ นาบรี ไม่ได้ครับ หลังจากได้ติดต่อกันมาสองอาทิตย์แล้ว นี่ครับ สเต็ปแปดสิบห้านะ ก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับการเปิดแพ็ค ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ